สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L3608 SP นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น SP นะครับผม สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ ขอนำเสนอกับรถแทรคเตอร์นะครับก็ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เรานำเสนอกับ 36 SP พร้อมชุดบุ้งกีเกษตร LA 508 นะครับ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับเป็นชุดบุ้งกี่แบบปาก เรียกว่าปากมาตรฐานนะครับ ลูกค้าก็คือใช้ในงานตักหินตักทรายนะครับปากมันจะเล็กนะครับตักหินตักทรายตักดินนะครับนี่ฮะ นี่รอยใช้งานนะครับก็มีรอย การเจาะเพื่อใส่น่าจะเป็นดันข้าวดันอะไรเนี่ยนะครับ พร้อมบุ้งกี่มาตรฐานนะครับเรียกว่าบุ้งกี่ปากมาตรฐานนะครับใช้ในงานตักหินตักทรายนะครับผม36 SP นะครับก็เราเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับ อยู่ข้างคอพวงมาลัยเนาะ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection นะครับ36แรงม้านะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่736ชั่วโมงนะครับรอยขีดข่วนก็มีนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับท่อนคลัตช์มีรอยตัดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูแต่ละจุด นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับไม่มีแกะถอดนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆนะฮะ สวยๆ นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นี่ การใช้งานนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ36บุ้งกีนะครับใครจะไปเปลี่ยนเป็นปากเกษตรก็ได้มาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับกับ 36 SP พร้อมชุดบุ้งกี่เกษตรนะครับ LA เอ้ยบุ้งกี่มาตรฐานนะครับ LA 508 นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0875223883 นะครับคันนี้ก็พร้อมบุ้งกี่เกษตรนะครับ บุ้งกี่มาตรฐานนะครับคันนี้ก็ขายที่ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทกับ 36 SP นะครับพร้อมชุดบุ้งกี่มาตรฐานนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับโทร 0875223883 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร 0875223883 0953399988 สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับโอเคนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ วันนี้ อัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทั้งในช่อง YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับ วันนี้เรานำเสนอกับ Kubota L3218 นั่นเองนะครับ เป็นรถขนาด32แรงม้านะครับระบบเกียร์8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับรถจดทะเบียนปี60นะฮะลูกค้า ใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับผานพวนจะเป็นผาน5นะครับลูกค้า เป็นผาน5นะครับเหมาะกับงานไร่มากเพราะคันนี้ก็เป็นรถไร่แท้ๆนะครับ นี่ฮะสีกระทะล้อนะครับน็อตต่างๆสีสันเดิมๆนะครับ ชุดใบมีดนะครับเป็น FD 144D นะครับ1เมตร40เซนนะครับ ผานพวนด้านหลังเป็นผาน5นะครับตาช้างนะครับ นี่ฮะสีสันเดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เป็นรถไล่มานะครับ ส่วนใหญ่32แรงนะครับจะไปใช้งานสวนเป็นหลักนะครับชอบเอาไปใช้งานสวนเพราะว่าไซส์จะค่อนข้างเล็กกว่า L40 นะครับเพราะขนาดยางจะเล็กลงนะครับก็คือหน้ายางเล็กลงนะครับแต่กระทะขอบหน้า ล้อหน้าล้อหลังนะครับก็ ขอบเดียวกับ L40 นะฮะแต่ขยับเข้าในนิดนึงนะครับทำให้ทรงเล็กลง เหมาะกับงานสวนนะครับจะเปลี่ยนจากผานพวนเป็นตัดหญ้าก็ได้นะครับเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับด้านท้ายนะครับเพลาวิดีโอนะครับเดิมๆไม่ได้ใช้งาน สั่งซื้อออนไลน์นะครับต่อเต่าคนละครัง8369จังหวัดชัยภูมินะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับเป็นผาน5นะครับราคาอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับ สวยๆนะครับสภาพเดิมๆรถไล่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ342ชั่วโมงนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกด้านหลัง นะครับ เอาวิดีโอนะครับ กับเครื่อง4ล้อนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ3218นะครับ32แรงนะครับ สภาพสวยๆนะครับผม32แรงม้านะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับมี2สาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะห่างกันอยู่8กิโลเมตรนะครับ ต้องการรถแทรคเตอร์มือ2นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ